อ๋อ
จะไปเที่ยวเดียว
เพิ่นอยากได้ยาดมหลายๆเด้บอดเบิดแล้วบ่แน่นี่ของเฮาสะข้างของเฮาแหม
เมิดแล้ว
เอา
บ่ขาย
โอ้ยเนาะ
ขายดีแห้งยิงหลาย
บางเว้นกับเบิดล่ะ สองสามร้อยพุ่น
เราไม่ขายอยากได้ไปกดเอาในหน้าช่อง เราเชิด
เราเจ้า
สินค้าเราขายดีมาก
โอ้
ดีใจได้ดูไลฟ์สดแล้วเพิ่งหาเจอกดติดตามไว้นะครับเวลาผมไลฟ์มันจะได้เด้ง คือจริงๆแล้วอ่ะผมว่าผมว่าจะไปกรุงเทพนั่นแหละแต่มีอะไรอะไรอย่างบางประการมันก็เลยไปไม่ได้มัน มันเลยต้องเข้ามันก็เลยต้องจดจ่อตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ผมต้องไปอุดรด้วยเพราะผมต้องไปเคลียร์ เคลียร์คาเฟ่เพราะว่าคาเฟ่สาขาอุดรอ่ะผมต้องปิดตัวลงเนื่องด้วยอะไร ไม่ใช่ว่าไม่ขายไม่ดีนะมันขายดีกำไรตัวหนึ่งหลายหลายมากแล้วพนักงานโอเคมากแต่ว่า มันไม่มีที่จอดรถมันโดนร้องเรียนเรื่องจอดรถลูกค้าเราไปจอดรถตันทาง อืม ลูกค้าผมไปจอดรถตันทางโอ้ยอันเขาเรียกอะไร อ่าจอดรถขวางทาง ลูกค้าผมจอดรถขวางทางทีเนี้ยมันเลยเกิดปัญหามีการร้องเรียนเรื่องการจอดรถอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากสร้างปัญหากับชุมชนเพราะว่าเราเราเป็นคาเฟ่ในใน ในแบบในกลางเมืองในกลางชุมชนแล้วก็ในกลางมหาลัยอย่างเงี้ยแล้วเส้นนั้นรถมันติดอยู่แล้ว ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรรถรถมันติดอยู่แล้วอาทิเช่นโอ้ยอย่างนั้นบัดนี้ โทรศัพท์ตก มันมันติดอยู่แล้วเราก็เลยตัดสินใจปิดดีกว่าอีกอย่างหนึ่งคือสาขาขอนแก่นก็ปังแล้วก็เลยไม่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 เป็นห่วงแต่ก็สงสารแฟนคลับอยู่ที่เขาแบบลูกค้าประจำอ่ะ แมนจ้าเส้นนั้นรถมันติดมากใช่ลูกค้าประจำผมอ่ะมันมีเยอะมากที่สาขาอุดรอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมหาทำเลใหม่แต่ว่าตรงนั้นอ่ะ มันเป็นที่ดินของที่ดินของเราเองไงเราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่า อ่า เช่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นที่ดินของเราก็โอเค เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดู ก็แบบนอนนิดนึงแต่ว่าก็มันทำอะไรไม่ได้เราไม่มีที่จอดรถ ฟินคาเฟ่อุดร แล้วคนคนดังไปรีวิวเยอะมากมีแต่คนไปลูกค้าประจำไปเยอะ เพราะเราเด่นเรื่องชาเขียวมัทฉะไง ทำอลังการมากทำให้ดีมาก เนี่ยต้องปิดตัวลงเพราะอะไร ให้ดูนะถนนถนนถนนมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถนนมันแค่นี้ใช่ไหม ลูกค้าจะไปจอดอยู่ไหน ตอนแรกตอนแรกที่ทำก็วางแผนที่จอดแต่มันไม่เป็นตามแผนเราใช่ไหมมันก็เลยต้องปิดไปมันมันเลยต้องปิดไปทีเนี้ย แต่ว่าทำให้ดีมาก แล้วชาเขียวเราดังมาก แล้วเรามีเค้กลอดช่องคือสิบ
ขอนแก่นอุดรก็แค่หน้าปากซอย คาเฟ่เปิดใหม่ที่อุดรคนขอนแก่นอย่างแกรมอย่างเราเลือกสภาพร้านสีขาวใหญ่เด่นเป็นสง่ามีมุมถ่ายรูปแบบเยอะจัดเต็มมากเลยค่ะ เดินเข้ามาในร้านนะคะ นึกว่าคฤหาสน์บอกเลยว่าคาเฟ่อุดรเขาทำถึงไม่แพ้ที่ขอนแก่นเลยนะ นั่งเล่นแบบชิลๆถ่ายรูปทำคอนเทนต์ไปปังๆ แล้วมาลองชิมเมนูของเขากันหน่อยค่ะว่ามีเม
แต่ว่าผมจะดัดแปลงเป็น เป็นที่พักผ่อนส่วนตัว ทำเป็นบ้านพักส่วนตัว เพราะข้างๆมันจอดรถได้อยู่เนี่ย
บ้านร้านนี้มีทั้งขนม เมื่อจะ
ข้างๆนี่ก็คือดัดแปลงมองจอดรถสองคันเอาไปจอดรถนอนเอาไปจอดรถบ้าน รถอย่างกับจอดแล้วก็นอนเลย มีดาดฟ้ามีเอาเอาไว้เป็นออฟฟิศ ว่ามัน มันเปิดเป็นร้านคาเฟ่ไม่ได้มันรถจอดบ่ได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่สร้างลงทุนไปประมาณ ตึกประมาณนี้เกือบแปด เกือบแปดล้านเจ็ดแปดล้าน เจ็ดแปดล้านที่ทำไปนี่ทั้งหมดเจ็ดแปดล้านตกแต่งนั่นนี่นู่นประมาณเกือบแปดล้าน ขายได้ทุนไปได้ค่าคามไปแล้วเกือบสี่ สี่ล้านกว่าบาทเครื่องทาง ไม่เป็นไรก็เป็นตึกของเรามันเป็นตึกของเราไงแต่ว่าดีอยู่ที่ได้ขายไปแล้วครึ่งละครึ่งทางได้สี่ ได้ไปสี่ล้านกว่าบาท ได้ไปสี่ล้านกว่าบาทพี่น้องเนี่ย แต่มันก็เลยครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็เอาไว้ครึ่งไม่ว่าไม่ครึ่งนี่ ครึ่งก็ครึ่งครึ่ง หาที่จะไม่ได้เลยจริงๆมันหาที่จะไม่ได้ผมก็เลย เนี่ยพรุ่งนี้ผมต้องไปอุดรมันเลยมันมีมันเลยมีเรื่องต้องไปนี่แหละเหตุผลที่ไปกรุงเทพไม่ได้แล้วช่าง บิวอินที่กรุงเทพก็เลยเลื่อนนัดไปก่อน จริงๆกับผมมีนัดกับช่าง ผมก็เลยต้องไม่ได้ไปก็เลยนอนนิดหน่อยแต่ไม่อะไรก็ เดี๋ยวตึกนี้จะดัดแปลงเป็นที่แบบ เอาไว้แบบพักผ่อนหย่อนใจเวลาทีมงานไปก็ไปนอนได้โตเกียวมิวสิกไปก็ไปแวะนอนได้ มีงานแถวอุดรไม่ต้องนอนที่ไหนนอนนั่นเลยเนี่ยสบายดี ไปมาแล้วสองรอบอืม บอสใส่สีดำหล่อมากหล่อไหมครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการไว้ทุกข์ก็เลยจะเป็นสีดำช่วงนี้น่าจะเป็นดำยาวๆเลยนะครับน่าจะเป็นแบบสีดำ แบบรัวๆเสพติดไรบอสมากๆ ซีเรียสกับเรื่องจัด คอนไหมคะตอนนี้ผมไม่ซีเรียสนะ ผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ ทำตามระบบระเบียบขนบธรรมเนียมคนไทยอยู่แล้วผมไม่ซีเรียสแต่ผมเป็นห่วงน้องๆที่ ทำงานผมไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์เนาะ อะไรเงี้ยก็จะแบบเขาก็อาจจะมีความความคิดอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาคิดไงแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมไม่เครียดอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ผมมีการวางแผนชีวิตเสมอสม่ำเสมอในการใช้ชีวิตของผม ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ช่างเนาะเราเราเรา เราสำเราสำรองอะไรไปทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ช่างเราไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเราเป็นปัญหาแค่เป็นห่วงเป็นห่วงแค่ทีมคอนวอยนักดนตรีที่เขาทำงานรายวันอะไรเงี้ยก็อาจจะ
หน้าหน้าหน้า
มีมีผลกระทบนิดหน่อยแต่ว่าผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ไม่มีปัญหาอะไรผมผมยินดีที่จะทำตามขนบธรรมเนียมแล้วก็ ทำด้วยหัวใจอยู่แล้ว
ถ้าถ้าพี่
อืม
ละเอียด
แต่ว่าผมไม่ได้ ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดงานเยอะนะแค่สามวันวันที่แปดก็ไปงานปกติแล้ว
ดูดูดูไม่เหมือนคนแถวนี้
งานงิ้วหนองหินยกเลิกไหม
ว่าพี่ ไม่
ไม่น่าจะยกเลิกนะครับ
ไม่ใช่คนขอนแก่นไม่ใช่คนแถวนี้ครับ ใช่
อะไรอ่ะ
ใช่ดู
เปลี่ยนจากผู้ใหญ่บ้านมาเป็นยายบ้าน
แบบ พูดเลยเลย
เนี่ย อันนี้ฮาโลวีนมันเป็นธีมฮาโลวีน
อ๋อพี่พี่คนใต้
แต่ร้านพวกร้านอาหารผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยเขาเปิดปกติ
จำได้
แค่ให้อยู่ในความเหมาะสม
ถ้าถ้าผมไม่อยู่
ไม่เอิกเกริกไม่
ไม่อยู่กับใครผมก็จำได้
ไม่แบบว่า
เมาเมาเมาหน่อยครับแต่ว่า
ไม่แบบว่าไม่ทำตัวไม่น่ารักคือทำตัวให้แบบปกติ
คนถ้าพี่แฟนถ้าเมา
สงบเสงี่ยมแล้วก็คุมโทนเสื้อผ้าพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นได้ครับแต่ว่าเป็นคนที่เดินมาทักผม
เหมือนผับผมเนี่ยก็เป็นคุมโทนขาวดำ
เขาเดินตามมาทัก แล้วมาทวงผมทีหลังว่าเอาทักพี่ไม่ได้เหรอผมจะจำคนไม่ได้ครับถ้าไม่ได้คุยกันไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม คุมโทนขาวดำ ผมก็เลยบอกว่านี่ไง เนี่ยวงดนตรีผมมีเนี่ยบุคลากรผมเนี่ยสามารถทำงาน ที่ร้านผม support ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ก็มาเต้นได้นักร้องอยู่วงไม่มีงานก็มาร้องได้มาร้องเลยวันละห้าร้อย
เฮ้ยผมจำได้หมดทุกคนในโต๊ะเลย
อืม วันละห้าร้อยเนี่ยคือร้องแค่ไม่ร้องไม่ถึงสองร้องไม่ถึงยี่สิบเพลงนะ
ครับ
หรือว่า ช่วงปิดวงอ่ะเด็กผมก็มาทำงานนี่หมดเลย วงดนตรีผมอ่ะผมก็รองรับหมด อีกสักหน่อยผมกำลังจะเปิดออฟฟิศใหม่ ออฟฟิศฟินแฮงเอาไว้ เป็นออฟฟิศจัดส่งสินค้าออนไลน์
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับพี่ก็คงเอ่อ นั่งเล่นรอเวลาใช่ใช่ครับเพราะว่า มันมัน มันหาดื่มต่อไม่ได้ครับเพราะว่าดื่มซื้อดื่มทีเดียวครับทีเดียวแล้วลงมา
บอสชวนเบสมาฟินคลับด้วย จริงๆแล้วพี่ดีเจมะตูมอ่ะนายอยากมาฟินคลับ แต่มาแล้วมันโต๊ะเต็มเออ
แต่เมื่อวาน
พี่มะตูมอยากจะมาแต่ว่าถ้าเกิดมา
แล้วก็มา
ถ้าวันนั้นเซลกันเนาะ เซลกันนางโทรวิดีโอคอลมา
คือผมได้
ถ้าพี่มะตูมถ้าพี่มะตูมมาเบสถึงจะได้มา
แล้วก็ค้าง
ถ้าพี่มาคนเดียวมาไม่ได้ต้องมีเพื่อนมาด้วยต้องมีแก๊งมาด้วย ต้องมีแก๊งมาด้วย อืม ติดริบบิ้นหน้าอก ใช่ครับผมผมเตรียมมาแล้วผมแนวทางของการแสดงของผมนะ เวลาออกวงผมอ่ะนักร้องทุกคนต้องมีติดริบบิ้นสีดำที่หน้าอก แล้วตอน ตอนเต้ยลาตอนเพลงเร็วๆอ่ะให้มีสายสีดำสะพายคาดดำทุกคนแดนเซอร์ นักร้อง นักดนตรี หรือแม้กระทั่งอ่านักแสดงที่มีส่วนร่วมอะไรเงี้ยต้องมีติดริบบิ้นดำ บนเวทีทุกคน มีแต่คนปักตะกร้ายาดม โอ้ยมันจะไม่พอส่งอ่ะดิพี่จะเอาอยู่เหรอ
ตามที่มาเลยตามมา
นับถือครับขอบคุณนะครับ สวัสดีพี่เล็กด้วยนะครับ
ไม่มีครับ
พี่เล็กแบนโซ
ได้มากก็ได้มาก
แม่ทุนหัว
เอ้ยไม่ไม่ใช่สิ
ของพี่บ้านฟินแลนด์
ถูกใจลูกค้ามากก็ได้มาก
บอสเป็นอะไรกันกับบอสลูกแก้ว
ตามตามที่หาได้ก็พอ
ก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันครับ คุณลูกแก้วกับผมเหรอ
ไม่พี่ไม่ต้อง
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรต่อกันนะครับ
พี่เป็นโปร
ไม่เคยมีปัญหาอะไรต่อกันมีแต่แฟนคลับเป็น
ที่ร้านอ่ะ
ปักเลยคุณกัน เสี่ยวเจ้าอยู่หรอฟินแหง เอาฟินแหงไหมล่ะ
ใกล้จะ
มันไม่มีของสูง ผมกำลังผมกำลังจะเปิดออฟฟิศใหม่อีกบริษัทใหม่อีกหนึ่งบริษัทนะครับ บริษัทอ่าฟิน อะไรวะ น่าเป็นบริษัทฟินขับฟินขับเก้าเก้ามั้ง แล้วก็บริษัทฟินแฮงอีกที่จะเป็นเครือของฟินเป็นเป็นฟินกรุ๊ป ฟินกรุ๊ปที่มีหลายฟิน ฟินแฮงฟินขับฟินเดนคืออะไรมันจะเป็นมันจะเป็นรวม
ได้ได้
มันจะเป็นรวมเลย
ให้ผู้ประกอบลูกค้าถ้าเกิดได้เห็นยอดขยับก็ถือว่า
คน มีเออมีคนอยากซื้อว่ะ
รอ
หมากระเฮาดีๆเขาบอกในกระไร
ครับ บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ
ตอนนี้เบสอ่ะไม่นางไม่ไรหรอกเพราะโทรไปหาโทรไปหานางแล้วนาง นางก็ว่าช่วงนี้เป็นนางประท่านได้อยากไล่เหตุการณ์บ้านเมืองกับอันนี้แต่ว่ามันก็ไล่ได้ปกตินี่แหละมันอยู่ที่ใจเรา ขอแต่ว่าเราอยู่ในสิ่งที่มันเหมาะสมทำอะไรที่มันเหมาะสมพอดีเพราะเพราะ รัฐบาลเพิ่งบอกว่าบริมีบริมีห้ามหยังแต่ว่าขอความร่วมมือให้สุภาพเรียบร้อยให้ให้อยู่ในสิ่งสวยงามพอดีพองามแค่นั้นก็จบ เนาะ ข้างหลังขายอะไร บาร์บีคิว บาร์บีคิว คาเฟ่อุดรจะปิดจะคาเฟ่สาขาอุดรจะปิดจริงๆเหรอปิดจริงครับ
สไตล์การไลฟ์
ปิดสิ้นเดือนนี้เลยอุ้ยอีกไม่กี่วันนี้เอง
ประมาณ
ก็ปิดแล้ว
เวลาเราพูดเราจะพูดเองเวลาเราจะไลฟ์สด พูดเหมือนเดิมพูดเดิมเราจะพูด เมื่อกี้
ผมจะไปอุดรพรุ่งนี้ครับอยากทำธุรกิจโรงแรมไหมไม่อยากครับ โรงแรมเป็นธุรกิจที่ได้เงินคืนยาก สำหรับผม ธุรกิจโรงแรมคือ เจ้าลงทุนในโรงแรมยี่สิบล้าน เจ้ามาเก็บห้องละเจ็ดร้อยอยู่นี่ ยี่สิบล้านได้คืนนานมากระยะยาวมากสี่สิบปีก็ไม่ได้คืน อ่ะยี่สิบปีเอา ป้าดเอาเงินไปลงอย่างกับโรงแรมกันสั่นไม่เป็นไรนอกจากเงินเหลืออีหลีอ่ะโอเคเงินเหลือแบบอยากทำเพราะอยากทำมาได้แต่ผมอ่ะบอกเลยว่า สิ่งที่ไปทำคือหอสิ่งที่จะไปทำคือหอพักกับโรงแรมเพราะว่า มันรู้สึกว่ามันได้เงินนานกว่าจะได้ คุณทำโรงแรมทำอลังการมาขนาดเนี้ย คุณต้องซ่อมตลอด แล้วเขามาจ่ายเราอ่ะวันละพันกว่าบาทเจ็ดร้อยเก้าร้อย ทุกวันนี้เขานอนโรงแรมถูกดิคนไม่ค่อยนอนโรงแรมแพงดิทุกวันนี้นะ อันนี้จะพูดให้ฟังนะว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยคือถ้าไม่มีเงินแบบถ้าถ้าขี้เกียจใช้เงินเนี่ยไปทำแต่ถ้าเกิดอยากได้เงินคืนเร็วๆเนี่ยโรงแรมเนี่ยต้องพักผ่อน มันเป็นระยะยาวมาก อันนี้คือศึกษามากๆแล้วนะเลยศึกษามาแล้วนะ อืม เสียดายคาเฟ่ไม่ต้องเสียดายคาเฟ่ก็ยังเป็นของเราอยู่ ก็ยังเป็นของเราอยู่แต่เพียงว่า มันก็จะปรับเปลี่ยนเป็น บริษัท ออฟฟิศแต่เป็นที่รับรับแขก เรื่องจริงไหมเอาเรื่องจริงไหมผมพูดเรื่องจริงไหม ผมพูดเรื่องจริงนะบอกว่าการที่จะเปิดโรงแรมเนี่ยโอ้กับรีสอร์ทเนี่ยคิดดีๆ เพราะผมไปเห็นไปสัมผัสสัมถามคนที่เขาเปิดมาแล้วมันก็
พี่เจเออ
มัน
เออ
ถ้าเป็นที่ท่องเที่ยวอาจจะได้อาจจะเลิศอาจจะดี
พูดไปอยู่
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตามจังหวัดอย่างเงี้ยมัน โรงแรมเก่าๆก็ทยอยปิดตัวกันไปหมด แล้วเราจะไปดิ้นรนหาโรงแรมทำไมอีกทำโรงแรมทำไม สิ่งที่ผมจะเปิดต่อไปคือร้านอาหาร รอติดตามเลยผมซุ่มไว้อยู่ร้านอาหาร ร้านอาหารกลางวัน คนดูเยอะนะวันนี้ พี่คนมันคนมันดังอ่ะพี่ยังไงได้ ตบปากได้ไหมพูดพูดหน้าตบไหมคนมันดังอ่ะพี่ ไม่ได้วะพี่ผมมันดังอ่ะพี่ ตีมาเลยอ่อนไส้วะ พี่คือผมมันดังแบบระดับประเทศอะพี่เข้าใจปะ ผมมันเป็นดาราคนดูผมเป็นหมื่นมันมันน้อยนะพี่ปกติคนดูเป็นแสน หน้ามันไส้มาก พี่ผม คนดูเจ็ดพันห้าเนี่ยมันน้อยมากอะพี่ผมมันต้องห้าหมื่นคนดูอย่างเงี้ยเล่นๆแบบ ไลฟ์ขึ้นทีหนึ่งคนต้องตื่นจากที่นอนมาดูผมอะไรอย่างเงี้ย สั่งไหมเป็นจะสั่งเนาะคนอะไรหน้าหมันไส้ นี่เด็กพยานฟินแลนด์ตัวจริง ผมพี่เล็กเปย์หนักมาก เจ็ดพันหกร้อยคนเนี่ยกดติดตามผมยังกดติดตามช่องผมพี่บ้านฟินแลนด์มายัง เบสไปไหนเราอยู่บ้าน มันหนีเราโทรมาอยู่ว่าเราก็ ลืมส่งงานของเรา ผมคุยกับแม่เนี่ยมากกว่าคุยกับเบสอีกตอนเนี้ย คุยกับแม่อ้อย คุยกับแม่อ้อยมากกว่าเบสคำสิงอีกตอนเนี้ย แล้วที่สำคัญมีมีไลน์แม่แล้วก็เลยจบ สะดวกโทรกี่โมงบอกเด้อเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง คุยกับคุยกับแม่ตอนนี้คือมากกว่าลูกแล้ว ตอนแรกรู้จักกับแม่รู้จักกับแม่เนาะเหมือนดูแม่เป็นคนแบบโอ้เป็นคนแบบเข้าถึงยากเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดแต่โอ้พอได้คุยกันแล้ว แม่น่ารักเข้าทางเข้ากันได้เอ้า
ยิ่งกว่าเลย
<laughs> แม่อ้อยน่ารักมากถ้าคนดูจริงๆแล้วเหมือนจะเป็นคนแกเป็นคนครึมๆนะแม่อ้อยเป็นคนครึมๆนางสิบ่ค่อยนั่นแต่แม่แม่อ้อยเป็นคนเป๊ะ แม่อ้อยถ้าไม่ชอบใครนี่นางเป็นคนเป๊ะนะแล้วคนพูดตรงๆนะบอกตรง แม่แกพูดตรงมาก ไม่ชอบคือไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เท่าที่เท่าสัมผัสนะรีวิวคุณแม่แต่ว่าคุณแม่น่ารัก คุณแม่น่ารักจริงๆ แต่เป็นคุณแม่เด็ดขาดแม่แกเด็ดขาด แม่แกตรงแรง เป๊ะ การทำงานนี่คือเป๊ะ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 ผมชอบมาก